สวัสดีค่ะ รายการเคลียร์ชัดวันนี้พบกับเพขวัญขวัญฤทัยแววสง่าค่ะ และประเด็นร้อนแรงที่ขวัญนำมาพูดถึงในวันนี้ คือกรณีที่เราพบการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ XBB จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก นะคะ ที่ทางองค์การอนามัยโลกเขาจับตามองมากเป็นพิเศษ เพราะตัวเจ้าสายพันธุ์ใหม่ เขามีคุณสมบัติพิเศษ นั่นก็คือหลบภูมิคุ้มกันได้ดี และแพร่กระจายได้ดี รวมไปถึงตอนนี้นะคะ พบการแพร่ระบาดมากทั่วโลก ยี่สิบสอง ประเทศด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะประเทศอินเดีย และคาดว่าในประเทศไทยเราอาจจะพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ ขวัญก็เลยจะมาเคลียร์ชัดประเด็นที่ว่าเพื่อนๆจะต้องดูแลตนเองอย่างไร และไขข้อข้องใจว่าสายพันธุ์ใหม่อันตรายกว่าหรือไม่ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักเจ้าเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่นี้นะคะ XBB จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก เขาเป็นลูกผสมของเจ้าโอไมครอน สอง ตัวด้วยกันค่ะ ที่มีการกลายพันธุ์ของตำแหน่งโปรตีนน้ำ สาม ตำแหน่งด้วยกัน และเขามีชื่อเล่นสั้นๆว่า อาร์คตูรุส นะคะ หลังจากที่ได้ถูกกำเนิดขึ้นและถูกจับตามองจากองค์การอนามัยโลกนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา จนกระทั่งถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ พบว่าบ้านเราเองมีผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่นี้มากถึง ยี่สิบเจ็ด รายค่ะ นับได้ว่าเป็นระยะเวลาเพียงเกือบหนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ ที่มีการแพร่ระบาดจากประเทศอื่นมายังประเทศไทยเรา นั่นหมายความว่าเจ้าตัวไวรัสโควิด XBB จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก นี้เขามีความสามารถพิเศษคือหลบภูมิคุ้มกันได้ดี และมีการแพร่ระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์ก่อนๆมากประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่าค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเรายังไม่พบหลักฐานที่ยืนยันแน่ชัดว่าเขามีความอันตรายมีอาการที่รุนแรงมากกว่าสายพันธุ์ก่อนค่ะ อาการหลักๆนะคะของผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่นี้ก็ยังคงเหมือนเดิม คือมีผลในเรื่องของระบบทางเดินหายใจ เช่น มีไข้ ไอ เจ็บข้อ มีน้ำมูก มีเสมหะนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือเขาสามารถจับกับเยื่อบุของดวงตานะคะ ทำให้มีอาการตาแดง คันตานะคะ ขี้ตาเหนียวนะคะ แล้วก็ลืมตาไม่ขึ้นนั่นเอง สำหรับใครนะคะที่กังวลว่าแล้วเราจะตรวจโควิดด้วยตนเองด้วยการใช้ เอ ที เค ยังคงทำได้ไหม ต้องตอบว่ายังคงทำได้เหมือนเดิมนะคะ และการรักษายังคงรักษาตามอาการนะคะ รวมไปถึงยาฆ่าเชื้อไวรัสนะคะ ที่คุณหมอทางโรงพยาบาลจัดให้ยังคงให้การรักษาได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เพขวัญก็อยากจะฝากบอกถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าประเทศไทยเรานะคะมีการเปิดอิสระให้กับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ เข้ามาเที่ยวในเมืองไทย รวมไปถึงอิสระในการสวมหน้ากากอนามัยด้วย ดังนั้นหลังจากสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ ใครที่มีอาการต้องสงสัยก็แนะนำให้ตรวจ เอ ที เค ได้เลยนะคะ และหากใครที่มีอาการเวลาจะออกไปที่สาธารณะนะคะ หรือที่ชุมชน ก็แนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะ ล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
วันนี้ขวัญและรายการเคลียร์ชัดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ